มาทุกคนถึงมื้อเที่ยงแล้วทานข้าวมา
โอ้ยหน้าใจดำมากเลย เจอกล้องไป
มื้อเที่ยงมาแล้ว อาหารเต็มโต๊ะ ข้าวเที่ยง อืม อันไหนไม่กินก็หลบไปก่อน
ขาไก่เขาก็อร่อยนะ
ฮะ
อืม
นะ
อร่อย วันนี้ต้มข่าไก่กับ
มาจ้าพี่น้องกินมื้อเที่ยงของมาจ้า
ผัดหน่อไม้
เลยจ้า ผักด้วย
อืม
อืมน้ำพริกเผาด้วยพี่น้อง อร่อยอร่อยแซ่บๆจ้า
ต้มข่าไก่ได้อยู่นะวันเนี้ย รสชาติดี
อืม
รสชาติดีแต่ต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนตะไคร้
กินไหมน้ำพริกไม่เอาหรอ เอาอร่อยนะ
นะ
เสา
ซุปผักเอา ชิบเอา เอาน้ำพริกก็เอาได้ แล้วทิชชู่ฉันก็ไม่มีใส่มีทิชชู่ปะทิชชู่
อืม
ผักเขียวไม่เอาหรอ
อ่ะ
ผักเขียวด้วยดี
อืม
ให้พี่เอ๋น่ะ
มาเป็นกระบวน
เอาพอแล้วไปกินปะ
ไม่ได้กินหรอกเพื่อนอิ่มไปอิ่มมัน
เอา เออ เนี่ยทุกคนดู
อะไรวะเนี่ย หมูอะไรวะ
อร่อยอยู่วาสนา
มาผักเลยอ่ะวันเนี้ย เพื่อนแบ่งผัก
ไม่ได้อาเอาแกตักเอาผักก็เป็น แม่ไม่กิน ผักอร่อย
เมนูเด็ด
แต่เอาไหม เอา
ไม่มีแล้ว
อร่อย
ข้าวหมดแล้ว ผักเต็มชามเลย
รอหนูด้วยนะ
มื้อเที่ยง
ได้
มื้อเที่ยงอันแสนอร่อย
ฉันเอาแต่เนื้อได้ไหมเนี่ย
ดูเนี่ย ผักมาเป็น
เอาพอแล้วเดี๋ยวกับข้าวฉันจะไม่หมด
เนี่ย
เอาน้ำจิ้มมาหน่อยดิ
ผัดหน่อไม้กับปลาหมึก อร่อย
ไม่เอา
อืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มหาได้กินไม่เหลือ
เออ เดินแกว่งมาดิ
อร่อยนะทุกคนทานข้าวเที่ยง เดี๋ยวเซฮายขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพบเจอกันผ่านคลิป บายบายทุกคนมาทานข้าวคำสุดท้ายเดี๋ยว